ละครที่ปรับปรุงขึ้นมาใหม่ ได้แก่
ละครดึกดำบรรพ์ในพ.ศ. 2434 เจ้าพระยาเทเวศวงศ์วิวัฒน์ได้มีโอกาสชมละครโอเปร่าเมื่อครั้งเดินทางไปยุโรป จึงทูลเชิญสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ให้ร่วมกันปรับปรุงด้านการแสดงและดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงเสียใหม่ เรียกว่า ปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ซึ่งถือว่าเป็นแบบฉบับทางดนตรีได้อีกอย่างหนึ่ง
ละครดึกดำบรรพ์ได้เริ่มมีการแสดงเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม พศ 2442 ณ โรงละครดึกดำบรรพ์ในบ้านเจ้าพระยาเทเวศวงศ์วิวัฒน์เพื่อต้อนรับพระราชอาคันตุกะของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
สาเหตุที่เกิดการแสดงละครดึกดำบรรพ์เป็นผลมาจากการร้องคอนเสิร์ตต้อนรับแขกเมืองในสมัยรัชกาลที่ 5 ต่อมาเจ้าพระยาเทเวศวงศ์วิวัฒน์ได้คิดปรับปรุงการแสดงคอนเสิร์ต โดยจัดให้มีตัวละครนอกออกมารำ เรื่องที่แสดงคือ รามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนคก และได้แสดงถวายให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรด้วย นับว่าเป็นต้นเค้าของละครดึกดำบรรพ์
ลักษณะของการแสดง การแสดงเป็นฉากแบบตะวันตก ผู้แสดงร้องรำเองไม่มีลูกคู่ ต้นเสียงร้องเหมือนละครใน ไม่มีการบรรยายกิริยาของตัวละคร สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นคือ มีการเขียนบทเป็นตอนๆ แบ่งเป็นฉาก มีการนำทำนองเสนาะมาสอดแทรก ในการอ่านโคลง ฉัน กาบ กลอน และเพิ่มการละเล่นพื้นเมือง เช่น ซ่อนหา งูกินหาง การดำเนินเรื่องของละครดึกดำบรรพ์พยายามแสดงให้สมจริงมากที่สุด มีการใช้แสง สี เสียง อุปกรณ์ประกอบฉาก ส่วนเรื่องที่แสดงเป็นเรื่องเดียวกับละครนอก
การแต่งกายละครดึกดำบรรพ์แต่งกายเหมือนละครใน ผู้แสดงแต่งกายยืนเครื่อง พระ นาง ดนตรีประกอบการแสดงใช้วงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์